จริงๆว้าวตั้งแต่ เอ็กซ์ เจ็ด มารับไม่ต้องขับรถเอง แล้วก็ไม่ต้องขับกลับด้วยอะค่ะ
ชอบรถนี้มานานแล้วค่ะ แต่ก่อนก็เคยไปดู แต่ก็ยังไม่ได้โอกาสค่ะ โอกาสนี้ก็ได้สมดังที่ตั้งใจไว้ค่ะ <laughs>
ถือว่าเป็นรถในฝันของหนูเลย เหมือนแบบโอเค ความฝันสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาถึงก็มีพี่ๆของ BMW อะค่ะ ต้อนรับแบบเหมือนเป็นดาราเลย ดีใจมากค่ะ เพราะว่าร้านอาหารอันนี้ไม่เคยมาเลย แล้วก็ยิ่งเห็นพระรามแปดนี่ว้าวเลย ตั้งแต่ไปไปจองรถ ไปรับรถอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้ได้การดูแลตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบ เขามัดใจเราเลยอะเราไม่อยากไปเป็นลูกค้าคนอื่นเลยอะค่ะ อยากเป็นลูกค้า BMW Performance ตลอดไปเลยค่ะ